ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
จ้อนี่เพิ่ง2 ทุ่มทำงานให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งหาว
พี่ใช้งานผมหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ผมอยากจะร้องไห้นะ เอ๊ะ
น้ำตาไหลจริงนะ
แต่ว่าเมื่อกี้มันแค่หาวนี่ทำไมมันน้ำตาไหลอะพี่
แฟนทิ้งเปล่า อย่ามาโทษเป็นเรื่องหาว
ท่านผู้ชมครับ การหาวครับ บางครั้งไม่ได้ตั้งใจจะร้องไห้นะครับแต่ทำไมมันหาว น้ำตามันไหลแบบนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่ หาวแล้วร้องไห้อะ
Did you know?
การหาวเกิดขึ้นกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งกับเด็กที่ยังไม่ลืมตาดูโลกก็ตาม และเรามักจะหาวกันอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเพราะรู้สึกเหนื่อยเบื่อขี้เกียจหรือง่วงนอนก็ดี แม้ว่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบที่แน่ชัดได้ว่าทำไมนะเราถึงหาว แต่ทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับกันมากก็คือร่างกายได้รับออกซิเจนน้อยเกินไป ซึ่งอาจเป็นเพราะพักผ่อนน้อยหรือร่างกายอ่อนเพลีย หรือจากการหายใจช้าทำให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในกระแสเลือดมากจนเกินไป สมองของเราจึงต้องการออกซิเจนมากขึ้น ซึ่งการหาวและหายใจเข้าไปลึกๆนี่แหละครับที่จะช่วยทำให้ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและในขณะเดียวกันก็ช่วยกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือดด้วย แต่เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราหาวน้ำตาหรือบางครั้งกระทั่งน้ำมูกจะไหลออกมาด้วย เอ๊ะ มันปกติดีหรือเปล่า ปกติน้ำตาจะถูกขับออกมาจากต่อมน้ำตาซึ่งอยู่ในเบ้าตาตรงมุมบนหัวตาให้ไหลลงมาเคลือบดวงตาไว้ และเมื่อเรากระพริบตาน้ำตาที่ไหลลงมาหล่อเลี้ยงตาก็จะถูกขับออกไปเอง โดยมันจะไหลเข้าสู่จุดสีดำเล็กๆที่อยู่ตรงเปลือกตาล่างบริเวณของหัวตาซึ่งก็คือท่อน้ำตานั่นเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาเราอ้าปากหาวก็คือตาของเราจะปิดลงใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่าตาของเราได้ไปปิดเจ้ารูเล็กๆที่เปรียบเสมือนท่อระบายน้ำนั้นด้วย น้ำตาที่ถูกขับออกมาเมื่อมันไม่สามารถที่จะไหลลงท่อที่ว่านี้ได้ มันก็เลยออกมาเอ่อล้นอยู่ที่ตา มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเราร้องไห้เวลาเราหาวนั่นเอง นอกจากนี้การหาวยังได้ไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ทั้งที่ต่อมน้ำตาและต่อมเยื่อเมือกในโพรงจมูกหรือช่องปากอีกด้วย ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำตาและน้ำมูกไหลได้เช่นกัน คราวนี้ท่านผู้ชมก็รู้แล้วนะครับว่าการหาวและมีน้ำตาไหลนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับแต่ว่ามันจะผิดปกติถ้าหากว่าท่านหาวบ่อยจนเกินไป อันเนื่องมาจากการทำงานหนักอย่างผม หรือว่าบางท่านอาจจะขี้เกียจสันหลังยาว เหมือนกับใครบางคน นี่คือ ดิจิทัลคุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับพี่เคนครับ YouTube อีเมลมีจดหมายมาเหมือนเดิม ตี 5:45 เองอะ น่าจะได้อีกสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่